คืองี้
โอ้โหภาพ
คือ
สับมาแล้วก็เข้ามาเลย
มันก็พูดยากมันประเด็นมันก็มาเกิดขึ้นหลังหลังจากที่หนึ่งเลยนะมันมีภาพ ที่เหมือนว่าเอ๊ะพี่พีเคอันนี้ก็คือเป็นเรื่องพี่พีเคที่ตอนนี้คนก็พูดกันมา สองสาม วันแล้วใช่ไหมพี่บุ๊ก
จ้ะ
ก็คือว่าเป็นภาพที่เหมือนว่า
ไปนั่งรอใต้ล็อบบี้
อันเนี้ยหลังจากที่มันเป็นข่าวมาก่อน
ไปเช็คอินที่เดียวกันอืม
มันเป็นข่าวมาก่อนแล้วคุณโจลี่เนี่ยเขาโพสต์อันนี้เลย
โอ้โหพอมีข่าวว่าพี่พีเคคุยกับพี่ดาด้าไง
เขาโพสต์อันนี้เลยถูกไหมพี่บุ๊คเหมือนเป็นฟาดกลับเลยคืออย่างนี้เรื่องมันมันอยู่ประเด็นที่ว่าคนอะไปเรื่องดราม่าเรื่องที่ว่าเฮ้ยเธออะสรุปแล้วอะเธอคบกันนี่เธอคุยกันนี่เนี่ยล่าสุดเธอไปสมุยเธอก็ไปด้วยกันนี่
หลังจากนั้นอ่ะ โพสต์ภาพนี้เลยอืม เออ
แล้วพี่พีเคเขาก็ออกมาสัมภาษณ์กับกับรายการแฉเช้าใช่ไหม
แฉ แฉข่าวเช้าที่พี่จัดอยู่แต่ว่าวันนั้นเป็นวันพุธที่เป็นคิวของพี่ด้าแนนจาด
ใช่ไหม พี่ดากับพี่แนน ใช่แล้วปรากฏภาพมันก็กลายเป็นว่าเธอไปด้วยกันนี่พี่พีเคเขาพยายามจะอธิบายเรื่องนี้ว่าไม่ใช่ตอนแรกก็เข้าใจว่าเขาอยู่แต่พอได้ ดี เอ็ม ไปถามถึงได้รู้ว่าเขาอยู่ออสเตรเลียแต่เขาเอาภาพเก่ามาเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วแต่ประเด็นหลักๆอ่ะพี่พีเค
อืม
เขาไปพูดเหมือนประมาณว่า ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมฝ่ายหญิงถึงลงภาพนี้ในวันที่เขาอ่ะอยู่
อืม
อ่ะเหมือนหลักเอาเรางี้เราเหมือนหลักพูดแบบชาวบ้านอ่ะเหมือนจะว่า มีเวลาอีกตั้งเยอะตั้งแยะหรือจะลงก่อนก็ได้ทำไมต้องมาลงในวันที่ผมก็อยู่ที่นี่แล้วมันทำให้คนน่ะเข้าใจผิดเลยเนี่ย
ทำไมมันลงอืม
ตัวพีเคก็เข้าใจผิดเพราะพีเคก็ยังให้สัมภาษณ์ว่าตัวพีเคก็
เดินไปหา
เดินไปหา ที่ร้าน
กันเนี่ยมันก็เลยเกิดความเข้า
เพราะมันห่างกันห้าทีไง
เออ
เกิดความเข้าใจผิด
แต่พอปรากฏว่าพอพีเคทักไปแล้วฝ่ายหญิงบอกว่า
อยู่ออสเตรเลีย
อืม
รูปวิวตั้งแต่สามอาทิตย์ที่แล้วอะ
สามอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งลงพี่เพลว่าอ่ะแล้วจะลงมาตอนนี้ทำไมผมก็อยู่ที่นี่หรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะหลังจากนั้นค่ะซึ่งพอเรื่องนี้มันออกไปคน อันนี้โทษนะพี่ด้าด้วยพอพี่ด้าฟังอย่างเงี้ยด้วยความที่พี่เคพูดใน feel เนี้ย คนก็เลยแบบว่าอุ้ยแต่แล้วเหมือนพูดขอโทษนะ อุ้ยร้าย
น่ากลัวจัง
ใช่ไหมน่ากลัวจัง
กลัวจังน่ากลัวจัง
ถูกไหมน่ากลัวจังแบบเหมือนประมาณว่า
อืม
เฮ้ยหรือว่ามัน มันมีอะไรทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนี้นะคือพี่ด้าก็ฟังพี่พีเคนะ moment นั้นไงแม่เข้าใจปะ
นี่ไงเนี่ยคำคำยืนยันว่า
Very chill I actually went before I went uh, to Aussie ก็คือว่า
อยู่ออสซี่
อยู่ Aussie อ่ะ I know delay upload I know
เอ้าแต่ทำไมเขาไปตอบเพจอีกเพจหนึ่งว่าให้ดูตามวันที่ที่เขาอยู่ มันมีมันมีเพจหนึ่งอ่ะทักไปหาเขาแล้วก็เอามาลงเป็นข่าวว่าเอออยู่ไปสมุยเมื่อไหร่แต่ฝ่ายหญิงตอบว่าก็ดูตามวันที่ ถ้าแม่ถ้าแม่ ก็คือแม่ก็แปลตามนั้นเลยนะที่มาเล่าเนี่ยแล้วมันก็เลยเกิดความสงสัยว่าอะไรวะเพราะฉะนั้นคนที่แบบเขาตามข่าวนี้หรือเขาก็คือใครมันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่โกหก
อืม เอ๊ะ
อืมในเรื่องนี้
ซึ่งพอเป็นแบบนี้อยู่ดีๆอ่ะ อ่ะพูดตรงๆ มันก็น่าจะมีรถทัวร์หรือว่ากระแสอะไรที่ไปทางฝั่งของฝ่ายสาว
อืม อืม
อืม
ฝ่ายฝ่ายผู้หญิงฝ่ายผู้หญิงก็เลยลงภาพนั้นน่ะอะขึ้นมาว่า
อืม ลงภาพ stalker
stalker
อ่าถ้าเกิดใช้คำว่า stalker เธอจะยังอยากคบอยู่ไหมล่ะ
ก็นี่ไง เขาฝ่ายหญิงใช้คำว่า stalker ถึงขั้นว่าฉันอะไรนะ แบบ
ฉันกลัว
อันนี้ อ่ะเจ๊มอยเขาลงแล้วก็เขาก็แปลให้ว่า stalker คนนี้ได้ที่อยู่ของฉัน และนั่งที่ล็อบบี้อพาร์ตเมนต์ของฉันตั้งแต่ สิบโมงเช้า ฉันกลัวที่จะกลับบ้านด้วยซ้ำ ฉันโทรหาผู้จัดการและตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือทำไมเขาถึงหมกมุ่นขนาดนี้ ฉันกลัวจริงๆ เสร็จ พี่อ่ะเจ๊มอยเขาลงคำพูดพี่ด้า พี่ดาด้าไม่หอนละมั้ง ตอนนี้หมายถึงว่าตัวตัวเจ๊มอยเขาพูดว่า พี่ดาด้าไม่ต้องหอนละมั้ง ตอนนี้กูไม่รู้ว่าพี่พีเคกับเหงียนใครน่ากลัวกว่ากัน แล้วก็แฮชแท็ก อี พี เมีย พี เค ก็คือเจ๊มอยลงว่าตกลงแล้วใคร ก็เหมือนที่แม่น่ะนะพูดว่า ใครกันแน่
อืมไม่หรอกคือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ เออเรารู้อยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืมอืม
พอเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องตั้งแต่แรกแล้วเพื่อนๆก็เตือนกันไงก็อย่างที่บอกไม่ใช่แค่เพื่อนเตือน
อืม
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
คนในครอบครัวเขาก็เตือน
อืม
พอเสร็จแล้วเราก็เข้าใจได้ว่า คือพอพี่พีเคอ่ะพอเขาเตือนแล้วอ่ะ
อืม
เธอเข้าใจปะ
Be a good person in real life not just on social media ตามตัวค่ะ
อืม อืม
Be a good person ในชีวิตจริง
ฉันไม่ได้เป็นฉันฉันในชีวิตจริงฉันไม่ได้ดีแค่ในโซเชียลมีเดีย
อ่า not just only นั่นแหละ
อืม
on social media อันนี้คือผู้หญิงลงอีก
ก็คือตอนนี้ก็นักข่าวเขาไปถามไง
<sighs> พี่พีเคลงต่อถ้าต้องการสายรุ้งก็ต้องทนกับสายฝนให้ดีให้ได้
แต่คือก่อนหน้านั้นไงแต่เมื่อวานสัมภาษณ์แล้วว่าไม่กลับไปแล้วอืมถ้าเกิดกลับไปก็ไม่รู้จะเตือนยังไงแล้วล่ะ
เออ
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะ
ถ้าเกิดเจอขนาดนี้แล้วอะ
อืม
เธอไม่ใช่คนไม่เตือนนะคนเตือนกันเยอะแล้วว่าตั้งแต่แรกแล้วอะอืมเข้าเข้าใจป่ะ
เตือนหมายถึงเตือนพี่พีเคใช่ไหม
อืม เธอมัน <laughs> เธอเข้าใจป่ะ
เตือน
เขาต้องเตือนในฐานะ คนทำงานเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วพี่ด้าเนี่ยเตือนพี่พีเคตั้งแต่แรกๆแล้วอ่ะพูดตั้งแต่เรานะแต่พี่
ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
พีเคเขาก็ตอนนั้นเขาก็คือเลือกทางเดินนั้นไง
อื ม
อืม
พอเลือกทางเดินนั้นเสร็จแล้วเขาก็ต้องยอมรับให้ได้ว่ากระแสสังคมที่ตามมามันเป็นยังไงหลังจากนี้คือพี่ด้าก็พูดในรายการว่ารู้แหละว่าเตือนแล้วต้องกินอาหารเม็ดต้องเห่าต้องหอนนะแต่ก็เตือนในฐานะน้องนะ
อืม อืมอืม อืม
เออใช่ปะล่ะ
ก็ใช่
อืม